เมื่อผ่านเมฆฝนฟ้าคะนอง ตัวข้าได้ลงมายังโลกมนุษย์พร้อมกับสายฟ้า ข้าต้องข่มใจอดทนต่อแสงและสายลมแห่งการกัดกร่อนจากประตูหกวิถี กำแพงส่วนใหญ่ได้พังทลายลงแล้ว และได้ปลดปล่อยเหล่าปีศาจงูข้ามมารุกราน เหล่าปีศาจที่กระหายการเข่นฆ่าจากเงามืด เหล่าพืชพันธุ์เฉาตาย ภูเขาและแม่น้ำเสื่อมโทรม มีเสียงมนุษย์กรีดร้องมาจากลานประหาร แม้ว่าจะอยู่ในความสิ้นหวังมากขนาดไหน แต่เพื่อตามหาแสงสว่างแล้ว มนุษย์ยังดิ้นรนต่อสู้อยู่ ลูกหลานของเหล่าเทพเจ้าเอ๋ย ข้ามาถึงแล้ว ต่อจากนี้อย่าได้หวาดกลัวอะไรอีก แต่ตอนนี้ประตูหกวิถียังเปิดอยู่ หากเป็นเช่นนี้ต่อไปทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกกลืนกินไปในความมืด ที่อีกฝั่งหนึ่งเงามืดที่บ้าคลั่งของเหล่าเทพผู้ชั่วร้ายกำลังเคลื่อนไหว เงามืดทั้งหกกำลังข้ามประตูหกวิถีมุ่งตรงไปยังเฮอังเคียว ข้าสานสายฟ้าเป็นตาข่ายเพื่อให้ปกคลุมและคุ้มครองเฮอังเคียว ข้าบัญชาเมฆฝนฟ้าคะนองลมพายุและสายฟ้า ทุกสิ่งล้วนทำให้ร่างกายข้าเจ็บปวด หยุดทุกอย่างแค่นั้นแหละเหล่าเทพผู้ชั่วร้ายเอ๋ยจงดูสายฟ้าที่ทะลุผ่านสวรรค์นี่ ได้ยินเสียงสายฟ้ามรณะนี่แล้วเจ้ายังอาจหาญคิดต่อกรกับข้าอยู่หรือไม่ นั่นทำให้เป้าหมายอยู่ที่ข้า ข้าจึงใช้แก่นแท้เทพเจ้าของข้าปกป้องเฮอังเคียว ข้าจะล่อหกเทพผู้ชั่วร้ายให้ออกจากตัวเมืองและผู้คนให้ได้มากที่สุด คู่ต่อสู้ของพวกเจ้าคือข้าผู้นี้ เจ้าเพชรเจ้าเพชรฆาตเอ๋ย เจ้าช่างมันน่ารังเกียจนักสูญเสียพลังไปขนาดนั้นแล้ว เจ้ายังคิดจะปกป้องเฮอังเคียวได้อย่างนั้นเหรอ แล้วยังไงล่ะ นั่นคือคำพูดสุดท้ายแล้วใช่ไหม และตอนนี้เทพสงครามได้รำลึกถึงช่วงเวลาที่อ่อนเยาว์ ท่านอิซาดางิ เหตุใดมนุษย์เพื่อเทพเจ้าแล้ว ทำไมต้องอุทิศชีวิตขนาดนี้ เพราะมนุษย์เกิดจากเทพเจ้า มนุษย์รักเทพเจ้าจึงอุทิศทุกอย่างเพื่อเทพเจ้า แล้ว เทพเจ้าสามารถอุทิศอะไรให้กับเหล่ามนุษย์ได้บ้าง คำตอบนั่น ให้ทำตามที่หัวใจเจ้าต้องการเถอะ ซูซาโนะ